ค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เราทำนะคะ ในไร่สามตุลาของเรา เอ่อก่อนอื่นคือเราจะเอา ขี้วัวนม มา เทใส่น้ำ ไว้ ประมาณ สอง สองอาทิตย์นะคะ ซึ่ง ในน้ำ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเสร็จจากในนี้แล้ว น้ำที่เหลือเราต้องเปลี่ยนน้ำสองรอบนะคะ น้ำที่เหลือ อันนี้เราก็จะมาใส่ในนี้ เพื่อที่จะเลี้ยงแหนแดงต่อ แหนแดงนี้เดี๋ยวเรา ก็จะเอาไปทำประโยชน์อีกเหมือนกันนะคะ พออันนี้ได้ที่แล้วเราก็จะตักมาใส่ในนี้กันค่ะ เพื่อที่จะให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ พอ ตัวนี้สะเด็ดน้ำเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น อาหารของไส้เดือนเรา น้ำก็จะถูกกรองลงมาข้างล่าง พอกรองลงมาข้างล่างเสร็จ เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่ง ที่ จะใส่ลงไปในแหนแดงของเราอันนี้ เพื่อเลี้ยงแหนแดงนะคะ แล้วก็น้ำที่เหลืออีก เราก็จะมา เป็นการรดน้ำ ต้นไม้ค่ะ เอามาฉีดพวกต้นไม้ของเรา พวกพริก พวก ไม้ประดับเราหรือว่าไม้สวนเรานะคะ ต่อมา พอได้ตัวนั้นเสร็จแล้ว เราก็จะเอามาใส่ ใน ไส้เดือนค่ะ อันนี้คือที่เราเพิ่งร่อนไปได้ สองสาม วัน ตัวเขาจะยังอยู่ ข้างบนอยู่ เขาก็จะยังทานอยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งร่อนไป ได้สองสามวันนี้เอง พอเราร่อน ตัวนี้เราร่อนแล้ว แต่ว่า ตัวนี้เรายังไม่ได้ร่อนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็น ฉี่เขานะคะ เม็ดเขาจะเป็นอย่างนี้ ขี้เขา จะเป็นเม็ดใหญ่ๆน้องไส้เดือนเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาร่อนอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเขาทานหมดแล้ว ก็จะเป็นขุยหมดเลย แต่ถ้าเขายังทานไม่หมดเนี่ย เขาก็จะยังมีเม็ดก้อนๆอยู่ ปิดกันนะคะ อันนี้เราจะมาให้ดู ตัวนี้ที่เราร่อนไว้แล้ว อันนี้เป็นมูลไส้เดือน ล้วนๆค่ะ ซึ่ง เราร่อนมาได้สองวันแล้ว แล้วเราก็ผึ่งไว้ เพื่อให้ ไอระเหยมันออก แล้วก็ บางทีมันอาจจะมีไส้เดือนหลงเหลืออยู่บ้าง เดี๋ยวเราต้องมา ร่อนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าบางทีมันจะมี ไข่ไส้เดือนที่ปนออกมา แล้วก็มีไส้เดือนที่ตกหล่นลงมาอีกด้วย เราก็จะมาร่อนอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ แล้วเราถึงจะบรรจุถุง เพื่อที่จะนำไปใส่ กับพวก ต้นไม้ ใบไม้ พอเราใส่แล้ว ต้นไม้เรา ก็จะใบใหญ่ขึ้น อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ไร่เรานะคะ ซึ่ง ไส้เดือนเราจะกินแหนแดงด้วย แล้วก็ในน้ำหมักขี้วัวของเราก็จะมีพวก น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักปลาที่ใส่ไปในกับ น้ำ น้ำขี้วัวที่เราแช่ไว้นะคะ ทำให้ ต้นไม้เราเนี่ยเวลาได้ ทาน ปุ๋ย ขี้ไส้เดือนไปใบเขาก็จะใหญ่ สมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ดินร่วนซุยด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้ เราจะมา เก็บขี้ไส้เดือนกันนะคะ อันนี้เป็นเป็นชุดที่สอง ที่เราเก็บขี้ เห็นไหม แล้วเราก็จะมาใส่กระถาด เพื่อเขย่าขี้ กันนะ เห็นไหม เห็นตัวไส้เดือนไหม เนี่ยมีไส้เดือนด้วย ก็จะมีไข่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะซ้อนสองชั้น ไข่จะตกลงมาอันนี้ อันล่างตัวจะอยู่ข้างบน ไปแล้วก็จะมาเขย่า นะ